สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาชมครับ รถอีแต๋นซิ่งครับ แก่อ้อยเต็มกล่องครับ เจอทรายครับ อยู่ครับ แต่ว่าก็บ่อยู่ดอก แต่ว่าโชเฟอร์เพิ่นว่าบ่กล้าพุ่งครับ งานตัวนี้มันก็อันตรายครับ ถ้าเฮาพุ่งถ้าเกิดมีความเสี่ยง ก็ไหนสิเพลาขาดแน่ ไหนสิเกิดปัญหา เสียวครับ เฮาต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ ก็เลยทำการฮองใหม่ เอาลองถอยใหม่ดู ถอยซะก่อน แล้วฮองใหม่ซะก่อน เอาหลบ ค่อยๆ ถอย มันจะเดินหน้า โอ้ เหยียบเบรกไว้ โอ้ย บ่อยู่ เอาใหม่ เอาใหม่ พอ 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 เหยียบเบรกไว้ ฮองเลย ฮองเลย พ่อเฒ่า ฮองหลายๆ เลย โอ้ แฮงอยู่ แฮงอยู่ เออ บ่เป็นหยัง มันไปอยู่ ถ้าเจ้าตกหลุมหลายๆ เจ้าจั่งบืนมันจั่งขาด ตัวนี้มันบ่ขาดดอก เพราะว่าเอาฮองหลายๆ ฮองใส่หลายๆ เลย มีเทคนิคอยู่ ถ้าตกหลุมเคิ่งหนึ่ง อย่าบืน ขาดแท้ ถ้านี่ขุดบวกไว้ให้เพิ่นไปนี่ไป อันนี้ก็เคยเสียเงิน <laughs> เพลาขาดอยู่ ฮู้จักอยู่ว่าเสียเงิน 4,000 กว่าพุ้นเด้อ ฮีโน่ เพลาขาด <coughs> ขอโทษครับผม เดี๋ยวฮองให้ดีพ่อเฒ่า ออกเทื่อเดียวเด้อ บ่มีสายลำไร ฮองได้คือว่ามีชัย ไปแท้แน่นอน บ่อยู่ ฮองหน้าแล้ว มีเดินหน้าอย่างเดียวเลย ทางพุ้นเป็นไง ทางพุ้น เดี๋ยวเบิ่งทางพุ้นก่อน เอา เอา ผ่านครับพี่น้อง ผ่าน ใจเกินร้อยครับ อ้าว ไป โอ้โห ต้องเอานั่นมาเทหลายๆ ขี้เฟียงมาใส่หลายๆ ทางพุ้นก็ตัดอยู่ ใบอ้อยเนี่ย นั่นเนี่ยน่ะ ตัวสำคัญ <laughs> ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ